สวัสดีครับผมทันนะครับผมจากเพจนิสสันสลัมบอยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่นิสสันสลัมบอย Channel นะครับวันนี้เราจะพามารีวิวนะครับผมรถยนต์นาวาร่านะครับผมนิสสันนาวาร่ารุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาที่งาน Motor Expo 2020 นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันแต่ละรุ่นนะครับผมเราจะมีตัวรุ่น Navara King Cab ตัว SL กับตัว Navara Double Cab Calibur ตัว E นะครับผมเราจะมารีวิวกันว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมีจุดเด่น ตรงไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับผมไป ครับผมและนี่ก็คือเจ้าตัว Nissan Navara King Cab SL นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านะครับผมกระจังหน้าที่เปลี่ยนใหม่นะครับผมเป็นสไตล์ interlock นะครับผมกระจังหน้าให้ความดุดันนะครับผมแล้วก็ กันชนหน้านะครับกันชนหน้าก็เปลี่ยนใหม่นะครับผมรูปทรงเปลี่ยนใหม่สวยขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ยังไม่พอนะครับผม ฝากระโปรงหน้านะครับฝากระโปรงหน้าก็ออกแบบใหม่นะครับผมก็จะแตกต่างจากตัวเดิมโดยสิ้นเชิงนะครับตัวเดิมเนี่ยอาจจะทำให้เรามองเห็นทัศนวิสัยในการมองตอนกลางคืนหรือว่าตอนขับขี่นะครับมันอาจจะบังสายตาเราไปแต่ตัวนี้นะครับผมก็คือเราทำการเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผมทำให้การมุมมองในการขับขี่เนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูรอบรถกันนะครับก่อนที่จะพาไปดูภายในเนาะเดี๋ยวตามผมไปเลยไป ตัวนี้เป็นตัว สีน้ำตาลแดงนะครับสีใหม่สีน้ำตาลแดงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แต่งมาแล้วแต่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังแล้วดูรอบรถกันเลยนะฮะ ไฟท้ายยังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับผมแล้วก็ฝาท้ายยังมีสปอยเลอร์นะครับผมของเราเป็นรุ่นเดียวนะครับที่มีสปอยเลอร์หลัง นะครับผม เดี๋ยวเราไปชมรอบรถกันเลย ครับผมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูเจ้าตัว SL นะครับผมภายในกันเลยว่าจุดเด่นของเขานะครับผมที่มีเพิ่มขึ้นนะครับจากตัวเดิมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านในกันแล้วนะครับของเจ้าตัว Navara King Cab SL นะครับผมจุดเด่นนะครับผมที่เราเห็นได้ชัดเลยที่เขาเปลี่ยนใหม่นะครับผมพวงมาลัยเปลี่ยนใหม่นะครับผมสวยงามมากกว่าเดิมแล้วก็ดูเพียวนะครับผมไม่ใหญ่นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับพิเศษเลยหน้าจอนะครับที่มีเพิ่มมาให้นะครับผมเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับผมขนาด7นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay ครับผมก็สามารถเชื่อมต่อ กับตัว Android Auto ได้แล้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เกียร์ยังเป็นเกียร์แบบเดิมอยู่เป็นเกียร์6 สปีดนะครับผมนี่ก็มีเบรกมือให้แล้วก็มีช่อง วางแก้วน้ำนะครับผมมีให้จำนวน2ช่องนะครับตัวนี้ก็สามารถเสียบ USB นะครับผมชาร์จแบตได้แล้วก็มีจุดจ่ายไฟ12โวลต์ให้นะครับตัว12โวลต์ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ เรามาดูช่องเก็บของด้านหน้ากันนะครับผมว่าใหญ่ไหมแค่ไหน ครับผมแล้วก็เรามาดูเบาะนะครับผมเบาะคู่หน้าก็เปลี่ยนใหม่นะครับเบาะคู่หน้าเป็นแบบ Zero Gravity นะครับผมก็คือจะเสริมสปริงตรงด้านหลังแล้วก็ด้านล่างนะครับผมทำให้เวลาขับขี่เวลาเราเดินทางไกลนะครับผมมันจะทำให้เราไม่เมื่อยล้านะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บของพร้อมกับมี พอร์ต USB ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีรูชาร์จ Type C ให้มาด้วยเพิ่มอีก1จุดนะครับแล้วก็จะมีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ให้ด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าให้มา แบบว่าเต็มเลยครับจัดเต็มเลยครับสำหรับออปชั่นตัว SL ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ารถกันเลยนะครับผมไปครับผมแล้วก็ด้านหน้าของเรานะครับผมเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์ตัว 2.5 อยู่นะครับผมยังเป็นเทอร์โบเดี่ยวอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะมี ที่พิเศษนะครับผมตัวใหม่ของทางนิสสันเลยก็จะมีตัวเครื่อง 2.3 นะครับผมมีทั้งเทอร์โบเดี่ยวแล้วก็เทอร์โบคู่นะครับผมเดี๋ยวเทอร์โบคู่เนี่ยเราจะพาไปดูกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง 2.5 รุ่นเดิมอยู่นะครับผม เรียกได้ว่าสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะพากันไปดูนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่จอดโชว์อยู่นะครับผมเดี๋ยวตามผมไปเลย ครับผมแล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับผมตัวนี้พิเศษเลยเหมือนกันนะครับเป็นตัว Navara Double Cab นะครับผม Calibur ตัว E นะครับตัวนี้จุดเด่นที่เขาเปลี่ยนใหม่เลยนะครับเหมือนกันก็คือเป็นกระจังหน้าสไตล์ interlock นะครับผมกระจังหน้า interlock นะครับผมตัวนี้เป็นตัวโครเมียมนะครับพร้อมกับกันชนหน้าที่เปลี่ยนใหม่ กันชนหน้ารูปแบบใหม่นะครับ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างนะครับผมตัวนี้ไฟเป็นไฟ LED นะครับเป็นไฟ LED แล้วโคมโปรเจคเตอร์นะครับผมมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ให้ความสว่างในเวลากลางวันด้วยนะครับก็ไฟตัวนี้นะครับก็แยกสูงต่ำแล้วก็เป็นไฟเปิดปิดอัตโนมัตินะครับผม พร้อมกับระบบ Follow Me Home ตัวนี้ก็มีให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูรอบรถกันเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูรอบรถกันว่า มี จุดเด่นตรงไหนบ้างนะครับผมที่สวยงาม ตัวนี้เป็นตัวแต่งพิเศษนะครับเป็นตัวแต่งพิเศษตัวนี้ก็จะมีกล้องรอบคันด้วยนะครับเรียกได้ว่าสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับผมทั้งแม็กทั้งยางอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับผม ลูกค้าท่านใดอยากได้ก็สะกิดมานะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ไฟท้ายเป็นโฉมใหม่แล้วนะครับโอ้โหเป็นไฟ LED นะครับผมไฟท้าย LED รูปทรงใหม่เรียกได้ว่าสวยงามไปเลยทีเดียวแล้วก็ตัวนี้นะครับผมที่สำคัญเลยนะครับ ฝาท้ายมีระบบผ่อนแรงให้ด้วยนะครับผมนิ้วเดียวสามารถยกขึ้นได้เลย เรียกได้ว่า สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้กันชนท้าย รูปแบบใหม่กันชนท้ายรูปแบบใหม่นะครับผมตัวนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วย4จุดนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับ กล้องนะครับผมกล้องมองหลังให้เราด้วยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าตัวนี้จัดเต็มมากๆเลยนะครับตัวยกสูงตัวนี้ตัว Double Cab ตัว E นะครับ สวยงามนะครับผมสวยงาม เดี๋ยวนะครับผมวันนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันที่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะพาไปเจาะลึกนะครับเจาะลึกรายละเอียดตัวระบบการทำงานของระบบ Intelligence ต่างๆของทางเจ้า Navara ตัว Double Cab ตัว E ตัวนี้ครับมีอะไรบ้างนะครับผม ที่ <laughs> จริงแล้วนะฮะไม่ใช่หรอกครับ ไม่ได้เตรียมมา <laughs> ไม่ได้เตรียมข้อมูลมานะฮะล้อเล่นครับล้อเล่นนะครับวันนี้เวลา ของเราก็หมดแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวยังไงติดตามกันที่คลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะพาไปลงลึกเลยว่าระบบต่างๆของเจ้า Navara ตัว Double Cab ตัว E ตัวนี้ครับมีอะไรบ้างที่พิเศษเพิ่มมาใหม่จากเดิมนะครับผมแล้วมันว้าวยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามกันนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมที่ช่องนิสสันสลัมบอย Channel นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำช่องทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถนะครับผมนิสสันนาวาร่าตัว King Cab นะครับ SL กับตัว Double Cab Calilre E นะครับผมแล้วก็พิเศษนะครับผมโปรโมชั่นประจำเดือนนี้นะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมของเรานะครับผมตัว SL นะครับดาวเริ่มต้นเพียง 29,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่เพจนิสสันสลัมบอยนะครับผมหรือว่าทาง YouTube ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผมหรือว่าอยากจะโทรเข้ามาสอบถามก็โทรที่เบอร์ 0641933168 โทรมาหาผมได้เลยนะครับตลอด 24 ชั่วโมงยินดีให้คำปรึกษาครับผมยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ